มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมบ้านของนักแสดงสาวแสนสวยครับคุณบีมาริกาครับซึ่งถึงแม้ว่าบ้านของเธอเนี่ยจะตกแต่งแบบเรียบง่ายนะครับแต่ก็แฝงไปด้วยความอบอุ่นเลยนะครับในบ้านอีกหลังครับเป็นบ้านของคุณพีเคปิยวัฒน์นะครับซึ่งสามารถผสมผสานเทคโนโลยีให้เข้ากับการใช้งานในบ้านได้อย่างลงตัวเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยเข้ามาข้างในนี่โอ้ยบรรยากาศดูอบอุ่นเนาะเป็นไม้หมดเลยเนี่ยเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะ decorate เป็นไม้หมดค่ะแล้วก็สีนี้ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเพราะว่าที่บ้านเป็นคนชอบ
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนตกแต่งซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะเอออย่างที่เคยบอกไปว่าคุณน้าที่ก่อนที่เคยอยู่ที่นี่คุณน้าชอบตกแต่งบ้าน
ครับ ก็คือส่วนใหญ่ตรงนี้ก็คือเป็นที่คุณน้าเขาทำไว้หมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะเราแค่เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามา
ครับ แล้วน้องบีมีส่วนในการเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของตกแต่งบ้านอะไรบ้างครับ
บีก็มีเลือกตัวนี้ด้วยแล้วก็ <laughs> เลือกแบบอะไรหวานๆอย่างเช่นพวก
อ๋อนี่
นาฬิกาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็พวกอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยหนูก็เป็นคนเอามาตั้งค่ะ
นาฬิกา กระจุกกระจิก อ
หนูเป็นคนชอบเอามานู่นนี่มาตั้งมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันอยู่ในตู้อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปค้นหามาแล้วก็เอามาตั้ง
ืม อืมก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนอารมณ์
ใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่อย่างตัวบีแล้วก็ตัวคนที่บ้านเนี่ยเราจะชอบแบบอะไรโล่งๆหน่อย
อืมแต่ดูเมื่อกี้เห็นน้องบีบอกนิดนึงว่าบ้านหนูรกนะเข้ามาไม่รกเลยนะถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ
ไม่มีอะไรมาก
ในเมื่อเป็นบ้านมือสองที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับตอนที่เรามาอยู่แรกๆเนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่เราต้องแก้ไขอะไรบ้างไหมครับ
โชคดีค่ะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเป็นญาติกันขายกันเราก็คือเราก็รักบ้านเหมือนกันแล้วคุณนาเป็นคนรักษาความสะอาดแล้วก็รักษาอุปกรณ์ภายในบ้านดีมากถือว่าโชคดีไป
อืม แสดงว่าอยู่มา5 ปีนี่ยังไม่เคยเป็นอะไรเลย
ยังค่ะ
โอ้โหโชคดีมากๆเลยนะ
โชคดีค่ะ
นี่คือข้อดีของการซื้อบ้านต่อจากคนที่เรารู้จัก
ใช่ค่ะ
เพราะเราก็จะรู้ว่าธรรมชาติเขาเป็นคนที่แบบรักบ้านมากๆเขาจะดูแลของดีๆใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
It's only a paper moon sailing over a cardboard sea. But it would be make believe if you believed in me.
แล้วอยู่กัน4คนอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแบบว่าฟังก์ชันในบ้านที่แตกต่างกันไปบ้านเราเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก็จะมีเป็นมุมมากกว่าค่ะเพราะว่าเราทุบทำเป็นมุมหมดแล้วมุมนู้นก็จะเป็นที่คาราโอเกะคุณพ่อชอบเปิดเพลงสุนทราภรณ์
ครับ เอามีมุมคาราโอเกะ
ค่ะคุณพ่อก็จะชอบร้องเพลงตั้งแต่เช้าปลุกลูกๆให้ตื่น
ร้องเพลงพ่อร้องเองด้วยเหรอ
ร้อง
<laughs>
ร้องร้องจนหนูจำได้หมดแล้วเพราะเพลงลูกกรุงเก่าเพลงสุนทราภรณ์อะไรเงี้ยตอนเด็กๆเวลาที่นั่งรถไปต่างจังหวัดก็จะชอบเปิดเพลง
ครับ มาถึงตรงนี้มุมโปรดของ PK เรื่องเทคโนโลยี
ถูกต้องครับ ใช่
คอมพิวเตอร์จอประเด้งเท่งทำอะไรได้บ้างเนี่ย
อันดับแรกเลยรุ่นนี้จอ touch screen
อ่า
จอทุกอย่างแปะแปะแปะอย่างนี้ได้หมดเลยแต่ว่าตรงนี้ตอนนี้ก็คือบ้านเนี้ย
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
คือทุกที่เขาจะมีกล้องกันขโมยอยู่แล้วแต่ที่ผมชอบก็คือกล้องที่ติดเนี่ยไม่ต้องเจาะทุกอย่างเป็น
อืม
wireless ปุ๊บเราก็ยิงเข้าคอมตรงนี้โดยที่ไม่ต้องผ่านฮาร์ดดิสก์คือถ้าเกิดมีอะไรสั่นขยับตอนที่เราไม่อยู่บ้านมันก็จะอัดแล้วก็จะส่งอีเมลไปหาเราเอง แล้วก็
ส่งอีเมลเป็นคลิปวิดีโอไปเหรอ
ใช่เป็นทั้งคลิปวิดีโอเป็นทั้งภาพแล้วก็กล้องตรงเนี้ยเนี่ยสมมติเนี่ยกล้องอยู่เนี้ยนะเราก็สามารถ
เออ
control ได้วิ่งได้ 270 องศา คือไม่ต้องติดเยอะ
ไม่ต้องติดหลายตัวติดตัวเดียวแต่ครอบคลุมมุมนี้ทั้งหมด
ใช่ติดตัวเดียวใช่เพราะเหมือนเนี่ยนะขยับได้ ก็จะมีตัวหนึงอยู่ข้างหลังบ้าน ตัวหนึงอยู่กลางบ้านตัวหนึงอยู่หน้าบ้าน ก็จบ
แล้วนอกจากจะมีกล้องแล้วไอ้ระบบควบคุมไฟฟ้าในบ้านก็ผ่านมือถือด้วยเหมือนกัน
ก็ผ่านมือถือทั้งหมดเลยก็คือ ในนี้ก็จะสามารถเปิดไฟเปิดปิดข้างบน ห้องกลางห้องรับแขกห้องนั่งเล่น สนามหน้าบ้าน แล้วก็สปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ ได้หมด
ใช้มือถือเครื่องเดียว
นี่คุณก็เข้าหน้าจอนี่ปั๊บ นี่เห็นไหม stair เนี่ย door light garden เนี่ยไอ้นั่น table ถ้าปิดนี่หมดมันก็จะพรึบแล้วก็ปิด ทั้งหมดก็อยู่หน้านี้ you มีเพลงใหม่ๆมา you ก็ให้มันเข้าไป add import ขึ้นมาถึงปุ๊บ you ก็จะได้เซตใหม่เลย แล้วก็สามารถตั้ง playlist ของใครของมันได้ ทุกคนเล่นได้ผ่านนี้หมด แล้วก็แยกห้อง นี่ปึ้งปึ้งปึ้งตอนนี้มีอยู่สองห้อง living room อันหนึ่ง master bedroom อันหนึ่ง
อืมแล้วมันก็ขึ้นหน้าจออยู่นะว่าเราเล่นอะไรอยู่
ใช่ อี Sonos หน้าจอจะเป็นอย่างนี้ living room master bedroom มันลิงก์อยู่ในนี้ ตอนนี้ Sonos อยู่นี้ใช่ป่ะ you control เพลงทุกอย่างอะ จากนี้ สมมุติว่าใน living room ตอนเนี้ย เพื่อนมาอยากจะปาร์ตี้
อืม
ลาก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 ใส่กด play ได้เลย มันก็ยิงจากนี่เข้านี่ แล้วมันจะมีตัว receiver อีกตัวอยู่ที่วิทยุอยู่ที่เครื่องเสียงอยู่อะ
อืม
แล้วมันก็เล่นห้องนอนฟังได้แบบหนึ่งข้างล่างฟังได้อีกแบบหนึ่งทุกอย่าง control ผ่าน iPhone หมด เนี่ย you ชอบอะไรปุ๊บสมมติถ้าเกิดเปิดเสียงอยู่ตอนเนี้ย I กด track playlist ปุ๊บมันก็ดังแล้วก็เล่นเลย หรือจะเล่นไอ
อืม
internet radio จากเมืองนอกก็กระจายได้เต็มบ้าน
อืมอืมอืม เป็นไงบ้างล่ะครับกับเรื่องราวดีๆที่ผมนำมาเสนอกันให้ชมในวันนี้นะครับ และวันนี้ครับต้องขอขอบคุณ Modern Form Furniture Shopping Gallery ถนนศรีนครินทร์นะครับสำหรับเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำนะครับผมและสำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการจะอัปเดตเทรนด์การตกแต่งบ้านใหม่ๆนะครับก็สามารถเข้าไปที่ Moment Magazine Application นะครับโดยสามารถดาวน์โหลดฟรีนะครับพิมพ์คำว่า Moment Mag ที่ App Store นะครับหรือว่า Google Play หรือ www.modernform.co.th นะครับคุณก็สามารถที่จะอัปเดตเทรนด์การตกแต่งบ้านใหม่ๆบนมือถือคุณได้ทันทีเลยครับแล้ววันนี้นะครับหมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับรายการ Guest House by ธอสได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงตรงทาง Travel Channel True Vision 73 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
난 당신만 보여. 나 잡아봐요. 날 안아줘. Love me, love me. Go honeymoon. Love me, baby. 널 사랑해요. 날 잡아줘요. 나 여기 있어요. Honey, baby. Go, go. Love me, baby.